ฮะ ไม่จับลูกไม่จับเห็นไหมน่ะ จับยายแล้วสิน่ะ
ข้างล่างคนเดียวตัวบักไงนึง ยื้อ
ไหนๆน้องพ่อลองจับดิลูกอ่ะจับจับนี่อาเนี่ยยายให้จับ
นั่น
จับดูเก็บเอา
ยามมื้อเช้าแม่มันขึ้น
อืมครับ
พวกนี้มันขึ้นยามมื้อเช้ามันขึ้นจับ
ไปประเทศแดดเดียวเลย
เออหอยพี่น้องดูนะ เอาตะกร้าลงไปโลด เก็บขึ้นมาโลดสองสามตะกร้า
มาแต่มาเยอะมากพี่เดี๋ยวให้เจ้าจอยเก็บนั่นน่ะเดี๋ยวเก็บขึ้นมาโลดเพราะว่าอยู่นี่มีแต่แฟนพี่กินผู้เดียวพี่บ่กิน
เออ หอยจุ๊บหอยจุ๊บ นี่
นี่ยังไงตัวกินผักเพื่อนหนูเนี่ยเรียกตัวกินผัก
ไม่ บักหอย
หอยจุ๊บพี่น้อง
บักหอยพี่แพ้ไงโอ้ย เจ้า
ยี่สบติดสองตัวสามตัว
เป็นไงล่ะพ่อบ่นหาเป็นไงล่ะ
เนี่ย
โอ้ปลาดุกตัวเหลืองอ่อยเลยจอยเอ้ย
ปลาดุกบ่เอาแล้วปลาดุก
บ่กินปลาดุกบ่โอ้ยลง้ไปแล้ว
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถัง
ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกก็ปล่อยไว้หลายโตเติบเด้ปล่อยไว้ประมาณพันกว่าโตมั้ง ครับ นี่โตซ้ำนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วดินี่ มักไงนึงนี่ ปลาตะเพียน เบิ่งพี่น้อง ปลาเลี้ยงมา สองปีเด้อนะยี่สบอ่ะ ยี่สบตัวนี้สองปี
พ่อไหนที่ที่งัดงัดถ่ายอยู่ไหนพ่อ
อยู่นั่นแหละ
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
อืม สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม วันนี้บ่าวเซมกับสิมาอัปเดตสวน ในเนื้อที่ไร่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวนผสมผสานพี่น้องครับ ก็สร้างแหล่งอาหารไว้ในรอบบ้านเฮาครับผม บ่าวเซมได้สร้างขึ้นมาไว้ในระยะ สี่ปีจะเข้าห้าปีนี่แหละครับพี่น้องครับ ก็สิมีของอยู่ของกินหลากหลายครับพี่น้อง เฮาสร้างขึ้นไว้เนาะในเนื้อที่ของเฮานี่ ก็สามารถที่จะมีอยู่มีกินนะครับพี่น้องครับ สู่กับภรรยามาสองคนก็ได้ที่ผืนนี้ผืนหนึ่ง ในเนื้อที่ไร่หนึ่งเนาะภรรยาเนาะ
จ้ะ
ก็เฮาก็เฮ็ดงาน ขายของเนาะก็จะได้เงินมาก็มาซื้อ จัดสรรปันส่วนอยู่นี่ก็ เฮ็ดให้มันเป็นบ้านสวนเฮาพออยู่พอกิน เอาแบบว่า เดินร้อยตามพ่อหลวงเฮาอ่ะพ่อหลวงล็อกเก้าเฮาอ่ะไอเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ ปลูกหลายๆอย่างผสมผสานกันเห็นเป็นสวนผสมผสาน อ่ามีฮอดไม้ป่าพร้อมคุณพี่น้องมีฮอดไม้ผลน่ะพี่น้อง ของหลายหลายอย่างนี่ภรรยาไอ้ หดต้นไม้ให้นี่ครับรดน้ำต้นไม้ให้เป็น
จ้านี่หดผักแล้วก็สิไปเก็บมะเขือมะเขือกำลังดกกำลังเป็นหน่วยกับชะอมเดี๋ยวสิเฮ็ดไปถวายพระ เดี๋ยวมื้อเช้าสิตำน้ำพริกไปถวายพระแล้วก็เก็บผักในสวนเฮานี่แหละจ้า
เออ
ไปถวายพระเพิ่นพระเพิ่นก็ได้กินของปลอดสารน้ำเฮานำ เฮา
โคตรแล้วครับ
เฮาก็ได้กินผักปลอดสารนำ
เออ
โอ้บัดที่นี่พ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ได้กินของปลอดสารน้ำเฮา ตะกี้เนาะเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพเฮาซื้ออยู่ซื้อกินเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่า ผักที่เขาเจ้าอยู่น้ำท้องตลาดนั่นเขาเจ้ามาจังไดใส่ยาจังไดเฮาก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าทุก
เพราะว่าที่นี่เพราะว่าที่นี่ไอ้ไม่เฮ็ดเป็นสวนปลอดสารเตี่ย
ไม่เฮ็ดบ่าวเซมเพิ่นสวนเพิ่นปลอดสารเบิดเด้เพิ่นบ่ใส่สารเคมีเด้
บ่เดี๋ยวบ่ได้ใส่แล้วใส่แต่ขี้ไก่กับขี้งัวหั่นตัว
นี่มีสารเคมีอยู่ตัวหนึ่งนี่ นี่นี่มีสารเคมีอยู่ตัวหนึ่งนี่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 สารตั้งต้นนี่นี่
นี่ก็ปลูกผักสวนครัวไว้เนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินไปครับนี่ก็เป็นในที่บ่าวเซมเพาะไว้พี่น้อง อยู่แบบพอดีพอมีพอกินพอเพียงเนาะพี่น้อง
ผักติ้วกำลังปงยอดนั่น พระเพิ่นนี่พอดีแหละได้เก็บไปถวายพระเพิ่นกินกระป่น ยอดกำลังออกอวบงามเลยได้เนี่ยได้น้ำได้ฝน
เด็ดแล้วก็ นั่นตัวคุณยอดประกอบ
ปงดีบันหยังคุณยอดประกอบ พอดีบ่าวเส้มเพิ่นได้ปลาเข็งไข่เต็มท้องมากอะสิปนจิแจ้วไปก็เก็บผักสวนครัวเฮานี่ล่ะผักปลอดสารเฮานี่ล่ะไปถวายพระ พระวัดป่าก็มีแต่แถวนี้ มีพระวัดป่าไปถวายเพิ่นก็เป็นคนอีสานนำกันล่ะกับเฮา
นี่แหละพี่น้องครับ อยู่แบบพอดีพอกินพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเฮา อยู่ยังไงให้เราอยู่รอดเออ อยู่แบบพอมีพอกินและพอเพียงพี่น้องถ้าเฮาบ่ฮู้จักคำว่าพอเพียงมันก็บ่มีคำว่าพอเด้พี่น้องครับ บ่าวเซมก็เลยเลยตั้งใจตัดสินใจว่าเฮาต้องอยู่แบบพอเพียงพี่น้อง มันที่เฮ็ดให้เฮาอยู่รอดได้ครับ บ่าวเซมเข้าสวนมาเมื่อวานก่อนนี่ก็มาแต่งมาแต่งต้นไม้ในสวนพี่น้อง มาตัดต้นสักออกต้นนึงเพราะว่าอยากให้แสงมันลงมาถูกกับไปพวกพืชพืชที่เขาปลูกใหม่เนาะมันที่ได้ใหญ่มันที่ได้โตนะพี่น้องเนาะเพราะว่าแสงมันบ่โดนแสงมันบ่โดนบ่ถูกนี่มันก็ที่เฮ็ดให้ต้นบ่ใหญ่ได้ครับพี่น้องครับเขาต้องเฮ็ดให้แสงมันโดนครับเฮ็ดให้แสงมันถูก คือจังต้นดอกม่วงนี่บ่าวเซมก็สิมาตดแต่งอยู่ครับนี่ บ่ให้มันสูงครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเซมสิมาแต่งอยู่ครับต้นนี้ก็บ่าวเซมแต่งแล้วครับนี่ตัดยอดปลายมันครับนี่ ต้นลำไยพี่น้องครับนี่ลำไยต้นหนึ่ง นี่ก็มะม่วงมะม่วงแก้วพี่น้องบ่าวเซมตัดนี่เลยครับให้มันแตกใหม่เนาะพี่น้องเนาะให้มันแตกใหม่ให้มันขึ้นมาใหม่ครับนี่ ให้มันขึ้นมาใหม่มันก็สิอยู่ใกล้ๆกันแน่น้อยนึงเนาะแต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดให้มันต้นใหญ่นะพี่น้องครับเฮ็ดให้มันต้นน้อยๆนะครับ พยายามแต่งกิ่งแต่งหยังบ่ให้มันสูงบ่ให้มันใหญ่พี่น้องครับ เฮาสิได้ มีพันธุ์ เตี้ยๆต่ำๆเวลาเฮาเจ็บกะเจ็บง่ายพี่น้องเจ็บเจ็บกินเจ็บเจ็บง่าย จังซี่จังบักเสียบจังซี่พี่น้องบ่าวเสียมก็ตัดเด้ ตัดกะต้นต้นกะบ่ใหญ่บ่สูงนี่บัดนี้สิออกหน่วยออกหยังให้กินได้บัดนี้นะครับนี่ฮอดหน้าเพิ่นก็ช่วงประมาณเดือน ช่วงหน้าหนาวอ่ะพี่น้องช่วงนั้นล่ะเพิ่นสิออกหน่วยให้เฮาครับบักเสียบ บักเสียบ บักม่วง บักพร้าวบักกอ โอ้ผลไม้หลายอย่างเลยพี่น้องของสวนบ่าวเสียมนี่ผลไม้หลายอย่างแห้งครับ มีฮอด ไอ้ ลิ้นจี่ลิ้นจี่สองต้นพี่น้อง ลิ้นจี่ กำลังแตกยอด เหตุผลที่บ่าวเสียมตัดต้นสักต้นนี้ออกน่ะก็คืออยากให้มันเป็นแดดส่องไปถึงไปถึงต้นไม้นี่แหละ ก็คือจังต้นละมุดจังเสีย นี่เสียพี่น้อง ก็คือจังต้นละมุดจังเสียพี่น้องครับเฮาก็อยากให้มันแดดถึงเนาะมันก็สิได้แตกได้งามขึ้นมานะพี่น้องครับ พอมันงามขึ้นมาแล้วเฮาก็สิได้กินหน่วยกินอย่างมันนี่ก็มีอยู่หน่วยนึงแต่ว่าห่อไว้เด้อครับนี่ บ่าวเสียมมาห่อไว้อยู่ อันนี้ก็บ่าวเสียมตัดออกใหม่ก็แตกขึ้นมาใหม่ครับนี่ มะเขือพวงนี่พี่น้อง นี่ ตัดแต่งกิ่งเพี้ยลง บ่าวเสียมตัดถิ่มเลยแตกขึ้นมาใหม่นี่ก็บ่แม่นมะกอกอีกแล้วบ่นี่ บ่าวเสียมบ่มียากำจัดเพลี้ยก็สิมีแต่พวกสาร ไอ้หยังอ่ะที่เฮาสร้างขึ้นมาเองอ่ะก็สิมีพริกแกงจังซี่พริกแกงแล้วก็ ซันไลต์จังซี่แล้วก็เหล้าขาวยาสูบจังซี่พี่น้องก็จัดการมันแต่ว่ามันแห้งพวกเนี้ย มันแห้งแล้วที่นี่เฮ็ดให้ใบไม้เฮาเนี่ยไอ้ตายใบไม้เฮานี่ไหม้พี่น้องครับพวกเนี้ยมันเฮาต้องหาสูตรใหม่มาเฮ็ด นี่ยังบ่พี่น้องเนี่ยต้นไอ้ลิ้นจี่พี่น้องกำลังแตกใบอ่อนนะครับนี่ ต้นลิ้นจี่นี่ครับนี่ นี่มะละกอก็สามต้นก็ มันมันเป็นหน่วยบ่ดกไหมพี่น้องครับบ่าวเซมเอาฉีไก่ฉีหยังมาใส่อยู่เด้เห็นบ่น่ะ ฉีไก่บ่าวเซมก็ใส่อยู่เด้แต่ว่ามันบ่ค่อยดกปานใด จักเป็นอิหยังบ่นี่ เอาที่สบายใจมันอยากดกก็ดกบ่อยากดกก็บ่เป็นหยังเฮาก็ได้กินอยู่ดอก นี่เอาบ่ได้เอาไปขาย บางบางต้นที่มันดกๆเฮาก็แต่กี้เนาะ บ่าวเซมได้ไปขายอยู่พี่น้อง ได้ไปขาย ไอ้ให้ภรรยาเอาไปขายอยู่ หน่วยสุกมันน่ะ เป็นมะละกอฮอลแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ วานนี่ภรรยาก็มาเอาบักซีดาไปหน่วยนึงวะ นี่ฝรั่ง กิมจูนี่พี่น้อง นี่ห่อไว้กับพอได้กินได้เมื่อวานนี่เพิ่นว่าเอาไปหน่วยนึงแล้ว เนี่ย เห็นบ่มันก็มันบ่แม่นเพราะเอาเลยบ่นี่มันน้อยๆเด้มันมันบ่ใหญ่ๆดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็ เฮ็ดให้เฮากินได้แล้วมันปลอดสารเนาะเฮาบ่ได้ฉีดสารเคมีอย่างนี้เห็นบ่ นี่เห็นบ่ได้แล้วนี่ครับนี่นี่ เห็นบ่นี่เอาเลยนะครับนี่ เนี่ย ก็ได้กินแล้วพี่น้องนี่ครับนี่ นี่ก็คือกันครับนี่เห็นบ่พี่น้องมันก็ได้พอได้ห่อเลยเด้ครับนี่ นี่อีกน้อยนี่เห็นบ่ เนี่ย เนี่ยเห็นบ่ ต้นนี้ย้ายสามรอบแล้วพี่น้องครับเนี่ยบ่ตาย <laughs> ย้ายมาจากไอ้ร่องน้ำหน้าบ้านพุ่น บ่าวเซมพุ่นต้นนึงต้นนุ่นอยู่พูนครับบ่าวเซมไปตอนกิ่งอยู่หลายต้นอยู่ต้นพุ่น นี่ นี่อ่ะพี่น้อง บ่าวเซมมันลื้อไอ้ข้าง บักบวบออกมันบ้าใบโพด มันบ่ค่อยเป็นใบบ่าวเซมก็มันลื้อออกเห็นบ่พี่น้องครับ โล่งแล้วที่นี่เฮ็ดให้แสงมันโดน แสงมันโดนพวกไอ้พืชผักเฮาบัดนี้ พวกนั้นก็สิได้เป็นหน่วยบัดนี้ พวกบักคงบักเขือพวกมะละกงมะละกอสิมันก็สิได้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่สิครับนี่ นี่ มะละกอ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่าวเซมไอ้เอาออกมันมันบังกล้วยน้ำครับนี่ มันบังกล้วยกล้วยมันบ่ใหญ่ เห็นบ่ มันเป็นกล้วยไอ้ไข่เนี่ย เนี่ยบ่าวเซมก็เลยต้องเอาออกไง เนี่ยให้เขาได้ใหญ่ขึ้นมาครับนี่ เอา ออกไปไว้ทั้งพุ่นแต่ว่าบ่ได้ตัดบ่ได้ตัดแต่เหงามันดอกเด้ เหงามันยังอยู่เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ดอกพี่น้องนี่ ดอกบวบ <laughs> นี่ครับ ก็พอได้เก็บกินนั่นล่ะพี่น้องครับแต่ก็ เฮาบ่ได้ อย่างมากมายเนาะก็เอาไว้นี่ละให้อยู่กับรั้วนี่ละมันที่ได้ต้นกล้วยมันที่ได้ไง ต้นกล้วยไงเฮาก็จะได้กินกล้วยได้พี่น้องแม่นบ่ เนี่ย กล้วยไข่จังซี่บ่าวเซมปลูก ไว้นี่ กำลังงามมือหรอวะมัน ไอ้ห่มมาบังเราที่นี่มันที่เฮ็ดให้ครับมันบ่ใหญ่ไงนี่จังมะละกอจังซี่มันก็ที่ได้ใหญ่ขึ้นมาไงพี่น้อง จังบักเขือจังซี่เนี่ยพี่น้องก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ครับ เนี่ยเริ่มเป็นหน่วยให้กินแล้วครับเนี่ยเห็นบ่ ถ้าเราให้มันโดนแดดเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเห็นบ่มันก็เป็นหน่วยได้ไหมครับ พอเป็นหน่วยเขาก็ได้กินในบัดนี้ เนี่ย นี่ก็ยอด นี่ก็ไปพัดได้เด้พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็แหน่แดงของบ่าวเซมเดี๋ยวต้องเอาขิงว่ามาใส่อย่างน้อยก่อนมันบ่ได้เอาใส่ขิงว่าใส่มันก็เลยบ่ค่อยเกิดปานใด ตอนนี้บ่าวเซม ยุ่งๆยากๆอยู่แต่กับไอ้สวนฝั่งเมืองพุ่นเราก็เลยบ่ได้มาดูแลฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ ก็นี่แหละเนี่ยได้มา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่บักเขือก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้องครับเห็นบ่ พุ่น วงบักไงผลพี่น้อง จ้ะ ว่า เขียหลังเป็น นี่ตำนี้ก็ได้ตำสมเลยพี่น้องเนาะมีพริกมีบักเขือเขือมีบักนาวมีบักกอ เนี่ย ครบสูตรเลยพี่น้องขาดแต่กระเทียมมันตัว ได้ตำสมเฮาตัวพี่น้องครับปลูกไว้ ในสวนในบ้านเฮา เฮาก็สิได้อยู่ได้กินตัว เฮ็ดได้ผสมผสานหลายๆอย่าง ปลูก หลายๆอย่างพี่น้อง ปลูกหลายๆอย่างรวมๆกัน นี่ก็บวบบวบน้อย บวบสั้นหวานตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้บ่าวเซมเฮ็ดข้างขึ้นไว้แค่นี้แหละบ่ได้เฮ็ดให้มันสูง มันที่ไปพันกล้วยบ่าวเซมบ่ให้พันครับเอาออกพี่น้องนี่กล้วย กล้วยเคี้ยนี่ ไง นี่ เห็นปะ ก็พอได้ได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะเอาเฮ็ดสวนผสมผสานไว้ หลายๆอย่าง คิดว่าการเฮ็ดสวนผสมผสานเนี่ยพี่น้อง มันดีมันดีหนึ่งหนึ่งคือเฮามีของกินหลายอย่าง สองคือเฮาได้กินทุกฤดูอ่า ทุกฤดูคือหมายความว่า เฮาปลูกอีหยังอ่ะผสมผสานกันอ่ะหลายๆอย่างอ่ะเฮาก็ได้กินเด้สมมุติว่าฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนจังซี่มันก็มีผลไม้ที่ว่ามันออกมาให้เฮากินตามฤดูเด้ เฮาก็ปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะปลูกไว้ เนี่ยครับพี่น้อง เฮ็ดไว้สร้างไว้ครับให้เฮาได้มีอยู่มีกินครับพี่น้องครับ เฮาก็บ่ได้ คิดอิหยังมากนำ เฮาแก่เฮาเฒ่ามาเฮาก็ ว่าง่ายๆโลดคืออยู่รอดอะพี่น้องครับ เฒ่าแก่มาก็คืออยู่รอดเลย นี่จะหมกม่วงเสียนี่หมกม่วงตึกเนี่ยพี่น้องนี่ ซื้อพันธุ์มาปลูกนี่ครับนี่ ม่วงตึก นี่ผักชะยานี่ก็ เอาไปผัดคะน้าหมูกรอบแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็แซ่บครับนี่พี่น้อง ชะยานี่เห็นเนาะ ชะยาหรือว่าต้นอยู่ยังบ้านเฮาเอิ้นต้นผงชูรสนะครับพี่น้องครับอ่า เนี่ย แซ่บครับนี่ นี่ก็ ลูกยอเห็นไหมพี่น้องแซ่บคือกันลูกยอใบก็เอาไปห่อเนาะ ใบก็เอาไปห่อหมกเสียพี่น้อง มีหลายๆอย่างนี่ต้นนี้ บักพร้าวบาวเส้นเพิ่งออกปีแรกคือกันนี่ครับนี่ต้นนี้ คุณกำลังออกแต่ว่าอาจสิบ่ดกปานใดดอกมั้งเบิ่งทรง นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาเกียร์มาห้อยอยู่พี่น้อง นี่ออกมาหนึ่งสองสามสี่ สี่แซง สี่แซงนี่ แซงหนึ่ง กำลังแทงขึ้นมา แต่ต้นพุ่นน่ะดกพี่น้องครับต้นพุ่นต้นพุ่นก็ออกปีแรกคือกันดกขนาดเลยพี่น้อง ต้นอยู่ไอ้ ข้างขั้วพุ่นครับพุ่นวู้นครับพุ่นต้นพุ่นดกแห้งต้นนั้นครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งที่ละครับ <laughs> มันหักลงมาเลยมันรับน้ำหนักบ่ไหวพี่น้องครับ ข้าวกำลังสิได้กินหน่วย กำลังสิได้กินนวลมัน <laughs> หักลงเลย ดกซ้ำเด้ ต้น <laughs> พร้าวกำลังสิได้กินหน่อยน้ำก็กำลังสิหวาน หล่นลงมา บ่าวเต็มก็เลยจองแบบที่เนี่ยเห็นไหมครับ เอาเชือกจองไว้เนาะพี่น้องดึงไว้บ่ให้มัน เวลาลวกมันหน่วยมันใหญ่กะมันที่บ่ได้จองลงมาเราก็ หลุดคือจังแสงมันไหนนี่ ก็เลยต้องมัดไว้ครับพี่น้องครับ เนี่ย บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับที่สวนบ่าวเซมครับผมน้ำก็ได้หลายแล้วฝนตกลงมา ก็ได้หลาย ก็สิได้เอาผักปอดขึ้นนะพี่น้องครับ ผักปอดก็ที่เอาขึ้น จากไอ้ ฝั่งหนึงก็ที่เหลือไว้จากฝั่งหนึงก็เพราะว่าเอาไว้ให้มันกรองน้ำ บ่ให้มันขุ่นเนาะพี่น้องเนาะมันได้สามารถกรองฝุ่นในน้ำเขาใส่ได้เด้ครับไอ้ผักปอดนี่ก็เป็นอาหารให้ปลาพร้อม นี่ ปลามันมากินหากน้อยๆมันนะครับพี่น้องครับนี่ผักปอดนี่ บ่าวเซมเอาขึ้นจากน้อยก็เอาไว้จะ จากน้อยขึ้นกัน นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงที่บ้านสวนบ่าวเซมพี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดที่มากดติดตามแล้วก็ มากด ซับสไครบ์ แล้วก็ มาชมให้กำลังใจบ่าวเซม ขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม